โอ้ยมันไปใส่หมดเนอะ เฮ้ย เรียบร้อยดีเออเอ้าว่าคนขับไปใส่เนี่ยฮะมันไปใส่
มันยังนอนมาตื่นครับ
กดออดต่อไปบักฮาเนี่ย เฮ้ยเป่านกหวีดก็บ่ได้ยินกดออดไปก็บ่ได้ยินละข้างดังปานนี้มันยังบ่
มันเป็นยังวะโอ้ยหนวกหูเว้ย
เฮ้ยบักฮาเนี่ยน้อย
เสียงยังวะ เสียงคือนกหวีดเอ้าเสียงเสียงเสียงกิ้งดังโอ้ตายเฮ้ยพลาดตัวจะทำอะไรตัวจะตายแล้วตัวจะไปจะไปจูอยู่
โอ้ยโอ้ยบักฮามึงเฮ้ยเต้นมัดซักกู
โทษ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 ครับโทษ
มึงยี่อะไรอย่างเงี้ย
เอาหมวกครับลืมหมวกครับลืมหมวกโอ้ยลืมหมวกโอ้
ยโอ้ยบักฮากินมึงเอ้ยต่ำกูอีกแล้ว
ครับครับครับ
มึงที่ไปใส่นะ
เอามาครับเอามาครับโอ้ยปฏิบัติการมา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 
อืมอืมอย่างวะ
ถอยถอยล่ะถอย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 เออถอยไปเลยถอยไปเลยเออเออเข่าเทียมเอาละเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปเลยซ่อมดับไฟไปเลย หยุดไปทางไหนครับมันเกิดเหตุทางไหนครับเนี่ย
คือเอาเอาบักฮามึงเอ้ยพวกกูมันตั้งได้คืน
โอ้ยครับครับโทษครับโทษโทษถอยหลังครับถอยหลังถอยหลังหมอโอ้ถอยหลังถอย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 
โอ้ยถอยแห้งมันต้องถอยแห้งถอยแห้งโอ้ยบักฮามึงเอ้ย โอ้ยเว้ยสู้เขาไปเบิ่งมันเนี่ยนะมันเป็นจังไดเดี๋ยวเนี่ยฮะโอ้ยเออเออโอ้ยโอ้ย เฮ้ยหักคอมันดิ
ดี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 
เฮ้ย
ดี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 สวัสดีครับ
มึงหวัดดีเฮ็ดหยังมึงหวัดดีเฮ็ดหยังเหรอเออมึงเป็นหยัง
เอาเตะซ้ายกันตะวันดีขวา
มึงมาบอกหยังตื่นก็ตื่นสวยเอามาเอามากะเสือกแลนไปก่อนกูแล้วกูยังไม่ได้ขึ้นรถก็เสือกออกรถบักฮามึงเอ้ยป้าบนี่
หวัดดีครับ
แม่เตะขวามาซ้ายเตะซ้ายมาขวาฉันบอกแมนบอกกูเป่าลูกหวีดคือบ่ได้ยิน
เออผมนอนหลับอยู่ครับ
เตะนี่
หวัดดีครับ
อืมโอ้ยบักฮามึงเตะนี่
เออหวัดดีครับ
อืม
เออเตะคนละทางไว้ทางนี้ไว้เออหวัดดีครับเออดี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 หลายเตะซ้ายไปขวาเตะขวาไปซ้าย อืมแต่มึงเสือกหยังกับเขาล่ะ เตะทั้งใดก็มาเรื่องของเขาตัว บักอันนี้แหม่มึงเด้อมึงเด้อมึงมาแอมกูเด้อมึงมาแอมแปะกูเด้อหลอยใส่ซะว่าขวนเนี่ยเอาเอาตีนดีกว่ามาตีน
ตีนซุปแป้งทอดบักคาเนี่ยมึงเตะกูยัง
มึงมาแม่มึงมามึงกูจ่ามึง
เออเออมันถือหัวกูบักภาคจอตามึงเอ้ย
เฮ้ยมันยังวะบ่มียังครับบ่มียังครับ
เฮ็ดความสะอาดมาแม่
ครับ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 ปัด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 
บักคากินหัวมึงเอาไปปัดใส่อ่างน้ำมันสั่นได้จังไดเฮ็ดให้มันเป็นได้ไปยังเดี๋ยวนี้ฮะโอ้ยกูจะขามึงตายเดี๋ยวเราไปเซ็ตรถไปเซ็ตรถให้มันแล้วเร็วเร็วเขาไปแม่ไปแม่ไปแม่ไปจ้ะแม่ไปแม่
ก็สิไปเจ้าดึงไว้มันสิไปได้จังได
มึงบ่ต้องเถียงบ่ต้องเถียง
ครับครับบ่เถียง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 ไปนะครับ
ไปแม่เว้ย
ครับครับครับไปแล้วครับ เฮ้ย อึ๊บ ชิ
เอ๊ะ อืม
ฮะ โอ้เล่นได้เล่นได้เล่นได้มือนี้มีเงินนำเล่นเลยเล่นเลยเงินสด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 
เฮ้ยกูอยากผูกคอตาย อ้าว อ้าวโอ้เล่นได้เสียเนาะ ไปใส่มึงที่ข้านไปใส่ฮะ
เสิร์ฟอาหารครับ
อืม อืมเฮ้ยเร็วๆนะเว้ย หิวแล้วเด้อ เร็วๆ
โอ้ยจานเปื้อนมือโทษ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 
มันยังวะ มาเช็ดหัวกูหาที่แตกยังมาคามึงเอ้ยมันมันนะ
มันมันเปื้อนมือเนี่ยจานเนี่ย
อาหารอาหาร
ครับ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 
มึงที่ไปใส่เนี่ย
ไปออกเดินทาง
บักคากินหัวมึงเอ้ยออกเดินทางให้กูบอกอาหารละคั่งน่ะกินอาหารบ่แม่นละคั่งมันขึ้นรถบักคามึงไปหากาแฟกาแฟมาแม่คันขึ้นรถมันต้องกดออดหูจักบอโอ้ยกูจะขามึงเด้บักคามึงเอ้ยไปไปไปเอาไปเอาเอากับเขามากินไปเร็ว
เอาเฮ้ย เอาซ่อนไปแจก จานนี่น้ำเดี๋ยวเอาซุปไปเสิร์ฟ
โอ้ยเดี๋ยวแตก
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยมันรวดไล่ เอาซ่อน อันนี้จานก่อนเอาจานจาน จานเด้อจานเด้อเอาซ่อนซ่อนซ่อนเดี๋ยวนี้นี่
มันยังซ่อนซอมเนี่ยเอานั่น
เออเฮีย
เอาโอ้เสิร์ฟไล่เว้ยเสิร์ฟแบบใหม่เว้ย
ในพริกไทย กาแฟกัน ก๊อกนี่กาแฟ ก๊อกนี่ครีมโอ้ยลืมปิดกาแฟ โอ้จะต้องลืมปิดครีม
เออเร็วๆเนี่ยกาแฟเอามาเร็วๆเนี่ยโอ้ยจะมันซ่าไว้โอ้ยเดี๋ยวเนี่ยเสือกสีลมอีกเอาวางลงวางลง
วางแล้วเอ๊ะสองแก้วเดี๋ยวติดนิ้วโอ้ยบ่ออกบ่ออกเอ้ย
โอ้ยแม่มึงเอ้ยเต็มหน้ากูเลยบักคามึงเอ้ย
มันดึงบ่ออกไหมเว้ย จุ๊บ
เอาซุปไปเสิร์ฟเอาซุปไปเสิร์ฟอย่าเห็นเลยโอ้เนี่ยจุ่มลงไปนี่
เขาไม่เห็นดอกไม่เห็นดอกเส้นมือ
เอาไปเสิร์ฟเดี๋ยวนี้เลยเอาไปเสิร์ฟซุปใสแล้วเขา
อย่าบอกเขาได้ว่ามือจุ่มลง
เออเร็วๆนะ โอ้ยเข้าตากูคามเลย เร็วเร็วเร็ว อืมเนี่ยเสิร์ฟซาเอาหาดหัวกูบักคามันจานอยู่นี่โอ้โอ้โอ้ยโอ้ยกูสาแล้วเด้อผมมาเด้อ เออเออเออวางลงวางลงโอ้โหแสบเว้ย อืมใส่ได้ใส่ได้ใส่ได้
โทษนะครับโทษนะครับโทษนะครับ
โอ้ย สัญญาณไฟใหม่สัญญาณไฟใหม่ ไฟใหม่ไฟใหม่ไฟใหม่ออก อืมไม่ยัง ส่งนม นมยังนมสด สั้นกระดิ่งหาพองบ่กูเอามันไฟใหม่บักฮามึงเอ้ยเออ
โอ้ย เฮ้ยไม่ยังกูสั่นสั่นทุกเทื่อที่กูมากูบ่ได้ยินนี่
บ่ได้ยินแล้วแน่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 สวกตากูอีกบักฮากินหัวมึงเอ้ย มึงที่ไปใส่ เออบักฮานี่ก็คือกันเนี่ยมาส่งนมน่ะสั่นกระดิ่งทุกมือมันไปใส่วะโอ้โหโถโถลี่ลี่โอ้ยลี่บ่เห็นโอ้ยใจมันบ่เห็นคักเนาะ
ขอโทษครับขอโทษครับ
ขอโทษครับนี่ขอโทษครับนี่นี่เฮ้ยเฮ้ย หมอ หมอ เอ้า ตบทุเดียวตายซ้ำเฮ้ย หำ หำตื่นไหมหำ หมอเฮ้ย หำเอ้ยเฮ้ยหำเป็นยังไงโตเฮ้ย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 ไอ้แม่มึงเอ้ยกูขึ้นแล้วมันสิรวดไล่กับกู
ตืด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 แต้ว
โอ้ยมาหากินหัวมึงเอ้ยเปียกเบิดเลยกูโอ้ย มึงอยู่ใส โอ้ยมีลูกน้องผีบ้าแบบนี้จะมันมันรำคาญใจหลาย
อืมจางกับโหว่าอยู่ตั้งเทิง สาธุพระเป็นเจ้า
โอ้ยมึงอย่ากูจับได้เด้ออันกูจับได้ละมึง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 กูจะเมียนมึงเออ
เออเออ ขึ้นมา
มึงเห็นหยัง
บ่บ่เห็นหยังดอกเบิ่งว่าหน้าขึ้นมาโอ้ยขึ้นเก่งเนาะเออเออเดี๋ยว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 อย่าขึ้นมาเลยมันมันมื่นเนาะเอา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 สิซอย
ซอยหยัง
ซอยยันจะลงไป
เอ๊ะจังไว้บ่มีพนักงานดับเพลิงเลยเนี่ยฮะ
จักเลยค่ะท่านเทศมนตรี
อืม
อืมที่ว่ารถดับเพลิงนี่ใสกิ้งเลย
เออเออเออเหยียบมือกูเออโอ้ เหยียบมือกู โอ้โอ้ย โอ้ย ฆ่ากินมึงเอ้ย
เป็นหยังด้วยนี่
มึงเหยียบมือกู
เออเหยียบหัวเจ้ารถ
โอ้โอ้ยโอ้ย
อืมเฮ้ยชิมโอ้เฮ้ย
โอ้ท่านเทศมนตรีครับ เออท่านท่านท่านคุณหญิงครับ สบายดีนะครับเนาะ
เปื้อนหมดเลย
บ่เป็นอย่างครับบ่เป็นอย่างครับเออโอ้ เออเซินครับเซินท่านเซินเลขานังครับเซินท่านเทศมนตรีนังครับเออเออเออ เปียกจืดหมดเลย อย่ากลมมาไกลไรมันจะเปื้อน
ดิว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 ตายอะไรน้องปักเขาอ่ะ มีหยังเนี่ย
โอ้บักฮากินมึงเอ้ยมึงสวดลวดจ้ะมึงหูจักบ่โอ้โทษครับโทษครับโทษครับเฮ้ยมึงจ่ายมึงจ่ายกูมึงจ่ายแน่นอนบักฮากินหัวมึงบักฮากินมึง
มันหยังครับมันหยังไม่เห็นหยังยังสั้นเศร้าค่ะเศร้าเศร้า
อืม อ๋อเฮ้ย ผมอบรมให้มันได้ดี มันมีแต่สร้างเรื่องความวุ่นวาย
เออ เออ เออ
อืมมึงอย่าไปยุ่งนะเลขาของท่านเด้อมึงไปไกลๆตีนไป
ไปกันได้ครับอืม อึ๊บอืม
อืมแกมันเนาะ ไม่ยังไม่ยัง
โอ้ยโอ้ยนี่บักขามึงไงฟังลงมาจังไหนวะ
เดี๋ยวตรวจเช็คให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องสวัสดีครับเมื่อ เดี๋ยวไปเบิ่งทั้งนั้นมันไปขับเอ้ยเลขา อืม เฮ้ยงามหายเลขาโอ้โอ้โทษโทษครับโทษครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมล้างหน้าก่อนนะครับเด้อ เรียบร้อยเดี๋ยวจะพาไปตรวจสภาพทั้งหมด
เบิ่งให้มันเรียบร้อยเลยเดี๋ยวสิได้เทศรายงาน
ครับครับครับไม่ต้องห่วงครับท่านครับเออ
โอ้ยเปื้อนมือหมดเลย เฮ้ย ข้อบ่ค่อยมืน เสียงออดแอดออดแอดจังไดบ่นี่ แล้วหยอดน้ำมันเครื่องครับบ่มีหยังครับ ที่มันเป็นตาฮักโอ้โอ้ย อ๋อ ผ้า เฮ็ดผ้าเฮีย โอ้ยถุงมือเอ้ยถุงมือยังหอมปานนี้ขันมือแท้ๆสิหอมปานใดเอ้ย